สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับ ช่องสถิตฮักแพงลำเพลินโชว์ครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามารับชม ครับ ขอ ความเมตตาสงสารกด ติดตามให้ด้วยครับพี่น้อง ช่องสถิตฮักแพงลำเพลินโชว์มื้อนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟครับ อันนี้ท่อเมื่อกี้นี่ ท่อเพิ่นสิฝังเสาล่ะครับ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดครับ เฮ็ดจั่งใดแหน่บ่ทันเคยเห็นจักเที่ยดอกเฮ็ด แบบใกล้ชิดแบบนี้ บ่เข้าไปใกล้เพิ่นหรอกครับว่าเที่ยเพิ่น ป้องกันเกิดอันตราย ถ้าอยู่ไกลๆพี่ล่ะครับ อันนี้รถแมคโครเพิ่นกำลังเอา เอ่อ โครงเหล็ก โครงเหล็กสำหรับที่เพิ่นสิ เทเสาเนี่ยล่ะครับ คาดว่าจะเป็นเสาไปหลายเสาอยู่ส่วนที่ฮอดหนองคูนั่นครับ เพิ่นกำลัง เจาะครับ หัวเจาะอันนั้นใหญ่ๆ ส่ำถังแดงพุ่นล่ะครับหัวเจาะ ส่ำถังสองร้อยลิตรไหม สูงนี่ครับนี่ เอ่อเครนเพิ่นนี่ก็สิประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ส่ำตึกหกชั้นน่ะโดยประมาณครับ เสาก็หมุนจุนจุน เพิ่นกำลังเอา โครงเหล็กลงลงหลุมบ่ครับเมื่อเอาหินมัด อ๋อที่เอายก ยกโครงเหล็กมาลงหลุม แล้วก็เทปูน คักที่ได้ซุมื้อนี่ก็ได้ เทคโนโลยี ล้ำสมัย ถ้าแม่นแต่สมัยเก่าๆก่อนๆก็สิโอ้ เฮ็ดทางรถไฟก็ใช้แต่แรงคนล่ะครับซั่วสิแล้ว จักปีบุ ส่วนหนึ่งก็ ทางพุ่นกับเฮ็ดเสา นู่น ฝากทิวไม้เป็นนั่นแหละครับ ฟังที่ไปทางสารคาม มีรถ เจาะรถเครนเจาะหลุมอยู่คันหนึ่งทางพุ่นครับ อันนี้อยู่ช่วง ทางหลวงชนบทปากทางค่ายโศกเชือกบ้านโศกเชือกบ้านดงคุยเนี่ยครับ ตอนนี้ขามทาง รถยนต์ครับเฮ็ดขามทางรถยนต์ เพิ่นเฮ็ดสะพานขาม และลึดๆๆเทิงๆพุ่นล่ะที่เราเบิ่ง นี่ครับ เฮ็ดงานอย่างขมักเขม้นแล้วไวๆในเด้อผู้ เพิ่นท่าเบิ่งท่าขี่รถไฟก็หลายอยู่ ผู้ลางคนก็จมมาสิได้เห็นบ่น้อเห็นบ่น้ออยู่ ผู้นี้คือกันล่ะครับสิได้เห็นบ่บุ อดใจครับพี่น้องผู้ใดก็ได้ อยู่แถวละแวกร้อยเอ็ดก็รถไฟก็บ่อึดดอกครับแต่ว่าอันมาแถวบ้านนี่บ่ทันมีจักเทื่อ ก็อยากเห็นอยากขี่แล้วล่ะครับ หลายคนก็เคยขี่เคยเห็นแล้วล่ะอยู่หม้องอื่นแต่ว่าอยู่ละแวกนี้ บ่ทันมีครับ ยกขึ้น ตัวเข็มหัวเจาะนั่นบักใหญ่เด้ครับ ผมมาเห็นแล้วเพิ่น โอ้นั่นครับนั่นนั่น คือเลาะ ไอ้ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ หัวเจาะใหญ่เติบอยู่ซ้ำถังแดงบ่ล่ะครับ หัวเจาะคือกันกับอัน หัวเครื่องยนต์ไอ้เครื่องท่าอากาศยาน หัวอากาศยานลงดวงจันทร์ คือคือกันล่ะผมไปซ่อมเบิ่งอยู่ ยกขึ้นแล้วครับยกขึ้นแล้ว โอ้จอลงเลิกจนว่า ฮอดหน้าดินหมดแล้วครับ หน้าหินข้างล่าง โอ้ลงลงไปหลายเมตรแล้วต้น ขึ้นสูงส่ำไหนก็สิลงส่ำนั้นล่ะแล้วเบิ่ง อืม มันหัวเจาะมาแล้วครับ นั่นน่ะหัวเจาะ หัวเจาะ มาสั้นน้ำสั้นดินออก โอ้มันเก่ง จักความเฮ็ดตัวละเนาะ มันติดกับมาสั่นออก <laughs> โอ้ คักอยู่ดอก ลงไปหมุนอีกครับ ลงไปเกือบหกสั้นนะหก เกือบยี่สิบเมตรละมั้งครับ หกหกสามสิบแปด ขันห้องประมาณ สามเมตรกับ หกสามสิบแปดประมาณยี่สิบเมตรเอาที่ ได้ยินเสียงอยู่ไกลกันเต็งตั้งเต็งตั้งว่ามันเพิ่นกระแทกว่าแม่นมันเอา เอาหัวเจาะขึ้นมาสั่นเอาขี้ดินออก อยู่หม้องหันเพิ่นเฮ็ด ได้สองสองหลุมแล้วครับ สองหลุมแล้ว อันนี้มาเจาะหลุมนี้ เจาะแล้วก็สิเอา โครงเหล็ก ที่เพิ่นมัดใส่ไว้แล้วนี่ มาลงแล้วก็เทปูน เฮ็ดเป็นเสาเข็มละประมาณ ก็สิแม่นจั่งซั้นล่ะ โอ้นเพิ่นเพิ่นหมายไว้แล้วครับสิเฮ็ดท่วมหนองคู ทางพระเลดครับ ทางพระเลด เฮ็ด เคียงๆกันไปกับถนน หลวงเส้นทางหลวง เฮ็ดเคียงๆกันไปห่างกันประมาณ กิโลหนึ่งเนี่ยครับจาก เส้นถนน ร้อยเอ็ดสารคาม พี่น้องวันที่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดต เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟครับ สิบสองสิงหาคมครับ เพิ่นกำลังเจาะ เจาะลงได้ประมาณยี่สิบเมตรแล้วล่ะครับ ประมาณเอา จากหัวเข็มจาก เข็มที่เพิ่น ปักลงไป